สวัสดีครับ อีก 4 นาทีเที่ยงคืนนะครับ ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับทหารอาสานะครับ มีคนที่อยากจะให้ทำคลิปแล้วก็รับปากไว้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ทำคลิปอธิบายทีละอย่าง วันนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายเกี่ยวกับทหารอาสาก่อนนะครับ ในเบื้องต้นทหารอาสาเนี่ยก็จะกำเนิดจากที่กองทัพบกนะครับจริงๆอ่ะกองทัพเดี๋ยวนี้ในต่างประเทศเนี่ยคือทำแล้วนะครับทหารอาสาเนี่ยนะครับก็คือจากปกติเนี่ยจะมีการลดกำลังของทหารกองประจำการนะครับทหารกองประจำการก็คือเป็นทหารปกติใช่ไหมนั่นแหละนะครับพันโทพันเอกสิบโทสิบเอกนี่คือทหารปกตินะครับ ทหารอาสาเนี่ยจะเข้ามา support ในส่วนนี้เนื่องจากว่าจะมีการลดกำลังพลพอลดกำลังพลเนี่ยก็ต้องเอาคนที่แบบอาสาเหมือนอาสามาเป็นทหาร พอครบเวลาก็เคลียร์ออกครบเวลาก็เคลียร์ออกแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าครบแล้วเคลียร์ออกไหมก็สามารถสอบต่อเป็น ทหาร ประจำการได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อชี้แจงในเบื้องต้นว่าทำไมถึงต้องมีทหารอาสานะครับต่อมานะครับก็คือ ทหารอาสาเนี่ยนะครับก็จะทำงานเกี่ยวเหมือนกันกับ ทหารปกติทั่วไปเลยนะครับ ชั้นยศประทวนก็ทำงานเหมือนกันนะครับเป็นมีเสมียนมี พวก ช่างมีอะไรเหมือนกันเหมือนประทวนปกตินะครับ สัญญาบัตรเหมือนกันครับก็ทำหน้าที่เหมือนกับสัญญาบัตรเหมือนกันนะครับควบคุมแจกจ่ายหรือฝึกหรือ ผู้หมวด ทางสายผู้หมวดวิทยุอะไรก็ทำหน้าที่เหมือนกันนะครับทำหน้าที่เหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่า จะเป็นสัญญาจ้างนะครับสัญญาจ้าง อาจจะทำสัญญาจ้างทุก4ปีนะครับทุก4ปีนะครับ พอครบ4ปีแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถต่อได้อีก4ปีก็คือ limit ก็คือทั้งหมด8ปีนะครับ8ปีนะ limit ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่วงที่เป็นทหารอาสาเนี่ยสิทธิยังไงก็คือสิทธิเนี่ยก็รักษาพยาบาลอะไรก็ฟรีหมดนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราได้เฉพาะตัวเราเองนะครับพ่อแม่ลูกเมียยังไม่ได้นะครับเบิกค่าอะไรต่างๆได้เฉพาะ ตนเองนะครับ แล้วก็ ช่วงที่เป็นทหารอาสาเนี่ยก็จะมีการเลื่อนขั้นเงินเดือนเลื่อนยศปกติเหมือนกันนะครับก็อาจจะเป็นสิบโทเป็นสิบเอกเป็นสิบตรีเป็นสิบตรีสิบโทสิบเอกนะครับร้อยตรีร้อยโทอาจจะไม่ถึงร้อยเอกเพราะว่าอยู่ได้ถึง4ปีใช่ไหมครับก็พอถึงปีที่4ก็ต้องทำสัญญาต่อเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็หลังจากที่เป็นทหารอาสาครบ8ปีแล้วก็สามารถได้รับเหมือนกับลักษณะของบำนาญแต่บำนาญเล็กๆเหมือนกับเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ อะไร2.5แล้วก็คูณ ปีที่ทำงานนะครับอาจจะเป็นเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะหารด้วยอะไรสักอย่างหรือว่าอาจจะเป็นรับเป็นเงินก้อนเนี่ยต้องให้เลือกดูอีกทีหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นสิทธินะครับแล้วก็พอครบ8ปีแล้วเนี่ยก็สามารถขอไอ้เครื่องราชได้เหมือนกันนะครับตามชั้นยศนะ ทางนี้ก็สามารถสอบต่อเป็นข้าราชการประจำได้นะครับก็มีสิทธิ์อะไรเท่าเทียมกันนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ